Unicorn Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูแพรว Channel นะคะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนไปดูกันค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ก็จะมีวิธีการดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือการเขียนบอกเล่านะคะ การเขียนบอกเล่าก็คือการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ จะมีหลักดังนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง กำหนดเรื่องราวที่จะเล่านะคะ อย่างเช่น วันนี้ต้องการห่อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นการกำหนดเรื่องราวก็คือ การห่อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ค่ะ สอง ลำดับขั้นตอนให้ชัดเจนนะคะ ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ คุณพ่อจึงพาฉันไปช่วยเลือกซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่นะคะ โดยคุณพ่อและฉันตัดสินใจซื้อนาฬิกาให้คุณแม่เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ขั้นที่สามก็คือเกิดอะไรขึ้นนะคะ บอกเหตุการณ์ที่สำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหานะคะ อย่างเช่น ฉันต้องการห่อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ด้วยตนเอง แต่พบว่าที่บ้านไม่มีกาวติดกระดาษนะคะ และฉันไม่สามารถออกไปซื้อกาวได้ เนื่องจากคุณพ่อออกไปทำธุระนอกบ้าน ต่อไปนะคะ เน้นประสบการณ์ตรงนะคะ บอกวิธีการแก้ปัญหาจากประสบการณ์ตรงนะคะ ในเมื่อเราไม่มีกาวนะคะ แล้วก็ออกไปซื้อไม่ได้นะคะ ฉันก็จึงพยายามคิดวิธีแก้ปัญหาขึ้น โดยนึกขึ้นได้ว่าคุณครูเคยแนะนำว่ายาสีฟันเมื่อนำมาป้ายที่กระดาษจะทำให้กระดาษติดแน่นเหมือนกับกาวเลยนะคะ ยิ่งทาทิ้งไว้จนแข็งจะทำให้ติดแน่นยิ่งขึ้น ฉันจึงเลือกนำยาสีฟันมาติดกระดาษแทนกาวนะคะ ขั้นสุดท้ายคือขั้นที่ห้าบอกผลลัพธ์ก็คือฉันสามารถห่อของขวัญให้คุณแม่ได้สำเร็จค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ บอลต้องการห่อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่นะคะ แต่พบว่าที่บ้านไม่มีกาวติดกระดาษ บอลควรแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ วิเคราะห์และทำความเข้าใจปัญหาก็คือไม่มีกาวติดกระดาษใช่ไหมคะ วางแผนการแก้ปัญหาก็คือหาวัสดุที่มีภายในบ้าน เพื่อนำมาใช้ติดกระดาษแทนกาวนะคะ บอลกำลังคิดเลยว่าเอาอะไรมาติดแทนดีนะคะ พอคิดได้ว่าจะใช้ยาสีฟันใช่ไหมคะ ก็ลงมือการแก้ปัญหาโดยการใช้ยาสีฟันติดกระดาษห่อของขวัญแทนกาว ตรวจสอบผลการแก้ปัญหานะคะ ห่อของขวัญให้แม่ได้สำเร็จนะคะ แสดงว่ายาสีฟันนั้นใช้แทนกาวได้จริงๆนะคะ สามนะคะ การใช้สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายหรือสิ่งที่ใช้แทนความหมายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เช่น สัญลักษณ์แทนการแสดงอารมณ์ทางใบหน้านะคะ นักเรียนดูตามตัวอย่างนะคะ มีหน้ายิ้ม หน้าเฉย แล้วก็หน้าไม่พอใจใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์การแสดงใบหน้าใช่ไหมคะ การแทนสัญลักษณ์ก็คือการนำเครื่องหมายหรือสิ่งที่ใช้แทนความหมายมาแสดงแทนสิ่งที่ต้องการสื่อความหมาย เช่น การแทนสัญลักษณ์ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ นักเรียนดูใบงานนะคะ ครูมีสัญลักษณ์เป็นรูปผลไม้ให้นักเรียนสี่ชนิดนะคะ โดยส้มจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ แอปเปิลจะมีค่าเท่ากับสอง แตงโมมีค่าเท่ากับสาม องุ่นมีค่าเท่ากับสี่นะคะ ครูจะให้นักเรียนแทนค่าลงไปที่ผลไม้นะคะ และลองบวกเลขให้คุณครูนะคะ ตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่งก็คือแตงโมใช่ไหมคะ บวกกับแอปเปิลจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แตงโมมีค่าเท่ากับสาม นักเรียนก็นำสามมาแทนค่าไปที่แตงโมนะคะ แอปเปิลมีค่าเท่ากับสอง นักเรียนก็นำสองมาแทนค่าไปที่แอปเปิลนะคะ เมื่อสามบวกกับสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เมื่อสามบวกกับสองนะคะ คำตอบก็คือห้าใช่ไหมคะ ครูมีตัวอย่างให้แค่เพียงหนึ่งข้อนะคะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ และข้อห้า นักเรียนทำเองนะคะ แล้วก็ใบงานถัดไปเป็นการหาจุดแตกต่างของภาพนะคะ ข้อที่หนึ่งครูจะวงไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ จุดถัดไปนักเรียนก็หาเองนะคะ รูปที่หนึ่งจะมีทั้งหมดหกจุดนะคะ ส่วนรูปที่สองจะมีทั้งหมดสิบจุดนะคะ ให้นักเรียนหาให้ได้มากที่สุดเท่าที่นักเรียนหาได้นะคะ อันนี้ไม่มีเฉลยนะคะ ทำเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าครูแพรวจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
Zombie Apocalypse.